สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันเป็นสมุนไพรป่าท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในโถยาดองนะครับที่ขึ้นชื่อว่ากำลังวัวเถลิงนะครับเออบางคนอ่านก็ว่าเอ๊ะกำลังวัวเถลิงหรือยังไงไม่ทราบแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่ากำลังวัวเถลิงเป็นสมุนไพรแก้เส้นเอ็นเสื่อม เส้นเสื่อมเอ็นเสื่อมบำรุงกำลังบำรุงร่างกายให้กระชุ่มกระชวยและเป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจทำให้เลือดลมไหลเวียนดีเจริญอาหารเป็นสมุนไพรบำรุงธาตุ บำรุงธาตุในร่างกายของเรานะครับทำให้กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงสมุนไพรกำลังวัวเถลิงเขาจะทำอย่างไรกันติดตามไปชมเลยครับ วิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรด้านบำรุงกำลังบำรุงร่างกายและแก้เส้นเสื่อมเอ็นเสื่อม บำรุงกำลัง ทำให้ร่างกายเฟสปึงปังเปี้ยไม่ว่าหญิงหรือชายท่านผู้ชม เราก็จะใช้สมุนไพรก็คือเนื้อไม้เปลือกแล้วก็แก่นนะครับแล้วก็ราก ก็ใช้ประมาณถ้าถ้าเราไปตากแห้งจริงๆแล้วเนื้อไม้ชนิดนี้เขาจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อห้าปีขึ้นไปก็คืออายุห้าปีขึ้นไปเราก็สามารถเอามาใช้งานได้หรือเข้ากับตำรับสมุนไพรอื่นๆในการบำบัดรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเราจะใช้ขนาดที่แห้งนะครับรากเนื้อเปลือกของไม้เนื้อไม้นะครับและก็ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมน้ำต้มเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งนะครับเวลาในการต้มน้ำเดือด สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือดเราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้วท่านผู้ชมสามเวลา ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะครับครั้งละประมาณหนึ่งแก้วเองนะครับ ก็สามารถกิน สองถึงสาม วันแล้วก็หยุดก็ได้นะครับแล้วก็หยุดสัก สองถึงสาม วันแล้วก็มากินต่อไม่ต้องกินทุกๆวันนะครับอาการดีขึ้นนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นเส้นเอ็นเสื่อมนะครับ ก็จะดีขึ้นบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเฟสปึงปัง เปี้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพร กำลังวัวเถลิงปกติเราเห็นในโถยาดองแต่วันนี้สำหรับในการต้มนะครับใช้รากเนื้อไม้นะครับเปลือกไม้ในการตากแดดให้แห้งอายุห้าปีขึ้นไปใช้ขนาดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมในการต้มน้ำกินนะครับ กินสามเวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ชะงัดนักแลเลยครับฟิตเปี้ย